อ่าตอนนี้ก็แจกใบงานแล้วนะคะ เด็กๆก็กำลังทำใบงานกันค่ะ ก็ลากเส้นตามรอยจุดปะดอกไม้นะคะ เดี๋ยวมาดูกลุ่มนี้สิ อ่าเด็กๆลากเส้นตามรอยจุดปะเลยค่ะ เด็กๆลากเส้นตามรอยจุดปะเลยอ่าตั้งใจเลยนะคะ หยิบดินสอให้ถูกนะคะ แล้วก็ลากเส้นตามรอยจุดปะนะคะ เราก็แบ่งเด็กออกเป็นกลุ่มแต่ละกลุ่ม ค่อยๆทำนะคะลูก
หนูไม่ได้คุยแล้ว
ค่ะเก่งมากค่ะ ไม่คุยเก่งมาก คุณครูก้อยบอกแล้วว่า คนที่เราจะทำสวยเราจะต้องไม่คุยกันใช่ไหมคะ เวลาทำงานเราจะไม่คุยเราจะตั้งใจทำอ่ะตั้งใจทำเลยค่ะลูก ลากเลยบางคนก็ลากเสร็จแล้วก็เริ่มระบายสีแล้วนะคะ บางคนก็ก็ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มนี้สิ
นี่อะไรเนี่ยใช้ดินสอ
ใช้ดินสอลากเส้นตามรอยจุดปะให้เสร็จก่อนแล้วค่อยระบายสีนะคะ น้องเฟรนทำไมไม่ลากเส้นล่ะลูก ค่ะเดี๋ยวคุณครูเดินไปดูอ่ะสวยค่อยๆทำค่ะลูกค่อยๆทำหยิบดินสอให้ถูกนะคะแล้วค่อยๆลากค่ะ อ่ะทำเลยครับลูกทำเลยครับคุณครูก็ยืนดูอยู่ครับ ค่ะเดี๋ยวครูก้อยไปดูค่ะ ลากเส้นตามรอยจุดปะก่อนนะคะ แล้วค่อยระบายสีนะคะ
ทำได้แล้ว ทำได้
ไหนดูสิคะ อ่าค่อยๆทำค่ะคุณครูก้อยยืนดูค่ะลูก น้องทำเลยคุณครูก้อยยืนดูอยู่ค่ะ เวลาทำงานเราจะไม่คุยกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราห่วงคุยกันงานของเราจะออกมาไม่สวย เราจะต้องมีสมาธิในการทำงานนะคะ
ด้วยข้าวเลยน่ารักเลย
น้องบูเก่งมากค่ะลูก เก่งมากค่ะ
นี่ค่ะ
เก่งมากค่ะน้องเกดทำเลยค่ะลูก ทำเลย
หนูลาเส้นเสร็จแล้ว
อ่าค่อยๆทำนะคะ ลากเส้นเสร็จแล้วก็ระบายสี ไหนดูกลุ่มนี้สิ กลุ่มนี้เป็นยังไงบ้าง อ่ายินดีเก่งมาก ยินดีตั้งใจทำงาน ยินดีกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ไม่คุยกันเลยเนี่ยนักเรียนชายกลุ่มนี้กับมีเนี่ยแล้วก็เพื่อนยินดีเนี่ยไม่คุยกันเลยเก่งมาก คนไหนที่คุยกัน น้องทำเลยเดี๋ยวคุณครูก้อยเดินไปดู ครูก้อยดูเพื่อนอยู่ค่ะ
เราทำได้แล้ว
ตั้งใจทำค่ะ ค่อยๆลากเส้นค่อยๆระบายสีนะคะ
นี่ก็ไม่ออกเหมือนกันเลย ใช่ นี่ไม่ออกเหมือนกันเนาะ เหมือนกันเลยเนาะไม่ออก เหมือนกัน
เวลาเราระบายสีเราก็ต้องมองดูกรอบของกรอบของรูปภาพเราจะไม่ระบายสีออกนอกเส้นนะลูกนะ เพราะว่าถ้าเราระบายสีออกนอกเส้นแล้ว
ว้าย
งานของเราก็จะไม่สวยนะคะ
ระบายสีด้วย
เห็นไหมเนี่ยเพื่อนตั้งใจทำไหนดูกลุ่มนี้สิกลุ่มนี้เป็นยังไงบ้าง กลุ่มนี้เป็นยังไงบ้างคุณครูก้อยดูสิอ่ะค่อยๆทำค่ะลูกค่อยๆทำค่ะตั้งใจค่ะ อ่าดูสิคะอ่ะน้องปิ่นทำงานค่ะลูกน้องปิ่นทำงานค่ะ
แล้วแล้ว
น้องไนท์ตั้งใจทำค่ะลูกระบายให้สวยงาม ไหนดูซิกลุ่มเนี้ยกลุ่มเนี้ยคุยเก่งหรือเปล่าอ่าอ่าค่อยๆทำค่ะลูกคุณครูก้อยแอบมองอยู่นะคะ ค่อยๆทำเลย
ว่าเสร็จแล้ว พี่รู้จักว่าเสร็จแล้วพี่รู้จักว่ากินไก่ไก่
คนไหนลากเส้นตามรอยจุดปะเสร็จแล้วระบายสีดอกไม้ได้เลยนะคะลูกระบายสีดอกไม้แล้วก็ระบายสีหอยทากได้เลยนะคะ
ต้องไข่ก็มีครูคะเรามีเรามีระบายอ๋อเดี๋ยวแล้วรู้เขาว่ามีอยู่เหรอ
ใครที่ลากเส้นตามรอยจุดปะเสร็จแล้วระบายสีหอยทากแล้วก็ระบายสีดอกไม้ได้เลยนะคะ
ระบายเลยค่ะ
ไหนคุณครูก้อยเดิน
ดู
น้องเฟยระบายเลยลูกเฟยระบายสีได้เลยค่ะครับ อ่าไม้รีบทำครับไม้รีบทำครับธันวารีบทำครับลูกรีบทำครับ
มาดูหนูเสร็จแล้ว
นี่คุณครูก้อยมาดูแล้วนะคะ
เออเดี๋ยวค่ะ หนูสวย
สวยครับระบายดีๆอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ ตั้งใจทำอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ
หนูไม่ออก
เก่งมากค่ะเก่งมากค่ะเก่งเก่งมากค่ะลูกสาวเก่งมากค่ะอ่าอุ้ยกลุ่มนี้กลุ่มนี้ตั้งใจแล้วก็ระบายสีสวยมากเลยกลุ่มนี้กลุ่มนี้มีสมาธิที่สุดเลยมีทั้งหมดสี่กลุ่มแต่กลุ่มนี้เก่งที่สุดเลยเนี่ย เขาเงียบเขาตั้งใจทำแล้วก็เขาก็จะไม่คุยแล้วงานก็งานก็จะเสร็จไวกว่ากลุ่มอื่นด้วย ดูสิ สังเกตดูได้เลยค่ะ กลุ่มนี้กลุ่มนี้ก็ไม่ค่อยคุยกลุ่มนี้ก็ตั้งใจทำ กลุ่มนี้ก็เก่ง มาดูภาพรวมๆแล้วเด็กๆก็ตั้งใจทำงานได้ดีมากค่ะ